50 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการเตรียมการของกองทัพเรือในการจัด รูปขบวนเรือหลังจากกลับแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 40 นาที หลังจากนั้นเรือทุกลำจะตั้งขบวนพร้อมส่งเสด็จนะครับที่บริเวณด้านหน้าของวัดอรุณราชวรารามโดยมีหัวขบวนอยู่ที่บริเวณปากคลองมอนครับ วันนี้เป็นการซ้อมใหญ่นะครับเป็นการซ้อมใหญ่ซ้อมเสมือนจริงทุกขั้นตอนกำลังพลแต่งกายชุดพระพิธีครับ การประดับตกแต่งเรือ ตกแต่งในเสมือนเช่นวันพระพิธีนะครับโดย ครบถ้วนนะครับสำหรับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นเรือที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 5 และก็เสร็จสิ้นในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 6 นะครับได้ทำพิธีอัญเชิญเรือลงน้ำเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2454 อายุของเรือลำนี้ ถึงปีนี้ก็ 113 ปีนะครับสำหรับเรือลำนอกนะครับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นั้น เป็นลำเดียวในเรือพระที่นั่งทั้ง 4 ลำที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 5 ซึ่งถือว่าเป็นเรือที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดนะครับคือประมาณ 115 ปีขึ้นไป และก็เรือที่กำลังจะเข้าเทียบอยู่ในขณะนี้นะครับคือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งลำนี้นะครับต่อสร้างโดยโครงการของกองทัพเรือที่ทูลเกล้าถวายนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสนะครับทรงครองราชย์ 50 ปีหรือว่าปีกาญจนาภิเษกเมื่อปี 2539 เรือลำนี้นะครับเป็นเรือที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดนะคือมีน้ำหนักถึง 20 ตันในขณะที่กำลังพลประจำเรือจำนวน 50 ฝีพาย เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่ 9 อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทางเรือกำลังพลประจำเรือเป็นนักเรียนจ่าเหล่าทหารขนส่งครับสำหรับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก็เป็นอีกลำหนึ่งนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทางเรือกำลังพลนั้นเป็นกำลังพลของกองเรือเล็กกรมการขนส่งทางเรือในส่วนของเรือพระที่นั่งที่ตามเสด็จในวันนี้คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับเป็นเรือที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมสารวัตรทหารเรือครับกำลังพลฝีพาย 61 นายครับ และท่านจะได้เห็นนะครับหลังจากที่เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เข้าเทียบนะบริเวณ ที่ ฉนวนน้ำนะครับที่โป๊ะนะครับหน้าพระปราง ก็จะเห็นว่าเรือที่อยู่ทางด้านหลัง 8 ลำได้แก่เรือแซง 1 ถึงแซง 7 และเรือตำรวจ 3 นะครับก็จะปลีกตัว หลบไปทางกึ่งกลางของแม่น้ำและหลังจากนั้นก็จะชิดทางด้านขวาของแม่น้ำนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปกับขบวนเรือตามลำดับที่บริเวณวัดซันตาครูสนะ ซึ่งขณะนี้เรือทองขวานฟ้าและทองบ้าบินซึ่งกลับเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังจะ คลี่ขยาย นะริ้วเรือเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าไปตั้งเป็นหลักนะครับในการต้นขบวน เป็นเรือประตูที่ต้นขบวนอยู่ที่บริเวณปากคลองมอนครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ขณะนี้ยังอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราชนิสภานะครับสวนนาคาภิรมย์หอประชุมกองทัพเรือหรือแม้กระทั่งที่บริเวณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้ก็จะได้เห็นการปฏิบัตินะครับในการรับและส่งเสด็จนะครับเตรียมความพร้อมของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์กองทหารเกียรติยศ ดุริย